ปวดหัวปวดหัวค่ะครู นักเรียนบ่นสินค้าราคาแพงแก้ปัญหายังไงดี พี่นะปวดหัวหมดเลย
อืม
จะแก้ปัญหายังไงดีคะ
สินค้าแพงแก้ได้ง่ายมากจริงๆแล้วนะสินค้าแพงเนี่ยลูกค้าไม่ได้ซื้อสินค้าเราแต่ลูกค้าต้องการซื้อผลลัพธ์เราทำไมสินค้าที่ธัญทำออกมาเนี่ยถึงขายดีทำไมสินค้าที่ธัญทำออกมาถึงขายได้เพราะว่าลูกค้าซื้อหน้าตาธัญ ดูธัญนี่ตอนที่ธัญอายุสามสิบกว่ากับปัจจุบันนี้ธัญอายุจะสี่สิบสองปีแล้วหน้าเปลี่ยนหน้าทั้งหน้าไม่ได้ศัลยกรรมทำแค่จมูกแท่งเดียวตอนอายุยี่สิบสามปีแต่ปัจจุบันนี้อายุเข้าสี่สิบสองปีเพราะนั้นง่ายมากพี่ก็ทำหน้าตัวเองให้เห็นผลลัพธ์นวดหน้าให้เห็นผลลัพธ์เพราะนั้นเนี่ยคนไม่ซื้อสินค้าเพราะคนไม่รู้ว่ามันดียังไง คนซื้อสินค้าเพราะตัวเราเราก็มีหน้าที่คือใช้มันแล้วก็นวดหน้าให้ตัวเองสวยนวดหน้าให้ตัวเองดีและหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ ก็เอาออกมาอยู่ในโลกออนไลน์เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือออกมาให้ความรู้ในเรื่องที่เราแก้ปัญหาหน้าตัวเองนั่นแหละธัญก็ใช้วิธีนี้ อืมใช้วิธีนี้เลย ออกมาบอกว่าวิธีการแก้ร่องแก้มทำยังไงวิธีการแก้ปัญหาร่องหน้าผากทำยังไงวิธีการแก้ปัญหาคอเหี่ยวคอย่นทำยังไงออกมาบอกพอลูกค้าเฮ้ยเขามีปัญหานี้เฮ้ยเขามีปัญหานี้เฮ้ยเขาเห็นธัญใช้ครีมตัวนี้แล้วเขาไปค้นธัญไปค้นประวัติธัญตั้งแต่สมัยอดีตจนปัจจุบันจริงๆแต่ถ้าเราเริ่มเป็นมือใหม่เราก็เอารูปเราไปให้ดูก็ได้ก่อนที่เราเริ่มต้นนวดหน้ากับพอเรานวดหน้าแล้วหน้ามันเปลี่ยนเพราะอย่าลืมนะคนซื้อสินค้าไม่ได้ซื้อสินค้าแต่เขาซื้อผลลัพธ์ แล้วถ้าเขาถามมาว่าเอ๊ะและไอ้สินค้าตัวนี้มันน่าเชื่อถือได้เหรอหน้าหนูเปลี่ยนขนาดนี้พี่และที่หนูซื้อสินค้าก็เพราะครูธัญนี่แหละ เห็นไหมพี่นีก็พูดได้ว่าพี่นีซื้อสินค้าก็เพราะธัญนี่แหละเพราะว่าธัญทำมาเจ็ดปีเต็มตัวนี้เนี่ยพัฒนาสูตรมาทั้งหมดเจ็ดปีเต็มแล้วถ้าลูกค้าพูดขึ้นมาอีกว่าเอ้า นวดไม่เป็นไม่เคยมีประสบการณ์ในการนวดจะนวดได้ยังไงจะต้องทำยังไงแบบไหนอย่างไรอ๋อเรามีคลิปวิดีโอให้เรียนทบทวนค่ะ สามารถที่จะเรียนรู้ได้เลยเปิดเรียนรู้เมื่อไหร่ก็ได้เปิดเรียนรู้เวลาไหนก็ได้ยิ่งแก่หน้ายิ่งเด็กหน้ายิ่งสวยยิ่งแก่หน้ายิ่งรวยพี่เอาไหม
เอาค่ะ
ดีไหม
ดีค่ะ
นี่แหละเคล็ดลับมันอยู่
นี่พี่จะไปบอกแนะนำนักเรียนหรือใครๆที่เป็นลูกค้าบอกเคล็ดลับแบบนี้เลยค่ะ
อ๋อเยี่ยมเพราะนั้นวันนี้นะคะธัญบอกเลยว่าธัญ รับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ ขอคนที่อยากหน้าสวย ขอคนที่อยากหน้าเด็ก และขอคนที่อยากแบ่งปันเคล็ดลับความงามให้กับเพื่อนๆทุกคนบนโลกใบนี้ วันนี้นะคะธัญเปิดรับตัวแทนจำหน่ายแล้ว เพียงแค่คุณสมัครตัวแทนจำหน่าย คุณจะได้รับเซตชุดครีมไปเลยทันที สอง เซตค่ะ เซตแรก หนึ่ง คุณใช้เอง และมาเรียนรู้เทคนิคการนวดหน้ามาเจอกับตัวธัญเป็นๆหนึ่งครั้ง และเราจะมีคอร์สเรียนแบบสดๆ เจอกันในออนไลน์ คือพูดง่ายว่าเราจะ สิบสี่ วัน Challenger สิบสี่ วันหน้าเปลี่ยนหน้าสวยหน้าเด็ก ดีไหมพี่
ดีค่ะ
คือเราต้องรู้จริง เราต้องทำจริง เราต้องเปลี่ยนจริง พอหน้าเราเปลี่ยนแล้ว ภาษาการพูด ภาษาการสื่อสาร เราจะอธิบายให้ลูกค้าฟังได้ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้จริง
ใช่ค่ะ
เราจะอธิบายให้คนฟัง พอเราอธิบายให้คนฟัง คนเขาจะเชื่อ เพราะว่าภาษาที่เราพูดเรารู้จริงไง
ใช่ค่ะ
เพราะนั้นวันนี้นะคะ ถ้าบอกเลยว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายกับแบรนด์ธัญหนึ่งเลยค่ะ คุณได้หน้าเด็ก คุณได้เคล็ดลับวิธีการสร้างหน้าสวย ยิ่งแก่หน้ายิ่งเด็ก ยิ่งแก่ยิ่งรวย แล้วก็สองเลยนะคะ คุณก็จะได้ กำไรจากการขายของ และข้อที่สามเลยนะคะ ขายง่ายค่ะ เพราะว่าเรามีคลิปให้เรียนทบทวน เรามีเครื่องมือที่ส่งต่อให้กับลูกค้า และข้อที่สี่ไม่จำเป็นต้องแพ็คสินค้า เพราะว่าธัญแพ็คสินค้าและจัดส่งของให้ และข้อที่ห้าเลยนะคะ ไม่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องของการทำออนไลน์เลยค่ะ กลัวมากไม่กล้าออกสื่อ ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะธัญจะถ่ายทอดเคล็ดลับแบบ step by step เริ่มต้นจากศูนย์ ออกกล้องยังไง ผู้สื่อสารแบบไหนอย่างไร ทำยังไงให้ลูกค้าซื้อสินค้า ถ่ายทอดจากอะไรคะ ประสบการณ์ตรงของตัวเองค่ะ เพราะทุกวันนี้ธัญทำอะไรออกมาธัญก็ขายได้ แต่วันนี้ไม่อยากรวยอยู่คนเดียวค่ะ เพราะมันรวยเป็นกระจุก แต่อยากรวยแบบกระจายค่ะ อยากให้ทุกคนอายุที่เยอะมากขึ้น สวยมากขึ้น อยากให้ทุกคนอายุมากขึ้น รวยมากขึ้นนะคะ วันนี้ใครสนใจอยากเป็นตัวแทนแบรนด์ธัญญานีมาติดต่อกับเราได้ค่ะ รู้วิธีการขายยังคะ
รู้แล้วค่ะ
มั่นใจหรือยังคะ
มั่นใจมากเลยค่ะ ตอนนี้สามารถตอบคำถามนักเรียนได้หรือใครๆได้เลยค่ะ
เออเพราะพี่นีเองก็นวดหน้าเป็นถูกไหม
ถูกต้องค่ะ
อืมต้องดูนะคะ ครูพี่นีแต่ก่อนนะคะ บอกเลยว่าเบ้าหน้านี่แบบอู้เบ้าหน้าอุ้ยตายพูดแรง
หน้า
<laughs> พี่
หน้าบานๆค่ะ
เออ แต่เดี๋ยวนี้เป็นไงคะ
นะคะ หน้าวีขึ้นค่ะ
หน้าวีหน้าสวย
นะคะ
อายุเลขอะไรละ
ห้าแล้วค่ะ
อ่า อายุเลขห้าแต่จริงๆไม่เหมือนเด็กเลขห้านะคะ เหมือนเด็กน้อยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครมาอยู่ในแบรนด์ตัวแทนจำหน่ายแบรนด์ธัญญานีนะคะ ยิ่งแก่ ยิ่งสวย ยิ่งแก่ ยิ่งรวย รีบสมัครค่ะ แล้วมาเจอกัน